ทุกความสำเร็จเกิดขึ้นสองครั้งเสมอ ครั้งแรกในจินตนาการ และครั้งที่สองในความเป็นจริง มนุษย์คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ต่างๆ ได้ เพราะเขาเห็นภาพของสิ่งนั้นในหัวของเขาก่อนเสมอ ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา แต่มันเป็นผลลัพธ์ของการฝึกฝน ความพยายาม และทุกอย่างล้วนเริ่มจากความคิดในหัวสมอง คุณจะได้เรียนรู้วิธีใช้งานสมองเพื่อสร้างความสำเร็จในชีวิต ผ่านเทคนิคง่ายๆ ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ทันที ทำไมบางคนดูเหมือนจะประสบความสำเร็จในเรื่องที่ทำอย่างง่ายดายและรวดเร็ว ในขณะที่บางคนต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมาก กว่าจะได้มาซึ่งความสำเร็จ โทมัส เอดิสันล้มเหลวถึง 2,774 ครั้ง และในครั้งที่ 2,775 เขาจึงสร้างหลอดไฟได้สำเร็จ J.K. Rowling ต้นฉบับหนังสือของเธอถูกปฏิเสธซ้ำแล้วซ้ำเล่าถึง 12 ครั้ง จากสำนักพิมพ์ 12 แห่ง ในระยะเวลาเกือบ 2 ปี จนกระทั่งในครั้งที่ 13 มีสำนักพิมพ์ตอบรับ และยินดีที่จะตีพิมพ์ผลงานเขียนของเธอ และนั่นเองทำให้แฮร์รี่พอตเตอร์เป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก ความพยายามล้วนเป็นสิ่งสำคัญต่อการประสบผลสำเร็จในทุกเรื่อง การลงมือทำอย่างต่อเนื่อง การไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรคและระยะทาง จะนำพาซึ่งสิ่งที่คุณปรารถนา แต่ถึงแม้คนส่วนใหญ่จะตระหนักรู้ถึงเรื่องนี้ เราก็มักจะล้มเลิก ถอดใจ และเดินออกนอกเส้นทางความฝันของตัวเองกันได้ทั้งนั้น มันไม่แปลกอะไรเลย มันเป็นเรื่องปกติของพฤติกรรมมนุษย์ การต้องเผชิญกับความยากลำบาก และไม่สมหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า สมองจะผลักให้เรากลับเข้าไปอยู่ในพื้นที่ของความสบายที่เราเคยชินหรือ comfort zone เป็นนกลไกที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย และกลับไปอยู่ในวิถีชีวิตหรือกิจวัตรเดิมๆ เพื่อที่ร่างกายและจิตใจจะได้ไม่ต้องต่อสู้กับอะไร แต่หากคุณต้องการความเปลี่ยนแปลงและความสำเร็จ มันก็ต้องทำบางสิ่งที่ต่างออกไป ในอีกแง่มุมทางจิตวิทยา มีความลับอย่างหนึ่งที่นักจิตวิทยาได้ค้นพบ เพื่อที่บุคคลจะนำพาตัวเองไปยังจุดที่ต้องการ ความลับที่จะทำให้คุณเริ่มลงมือทำอยู่กับเป้าหมายและพยายามจนไปถึงความสำเร็จ ประดุจการร่ายเวทมนต์ นั่นคือวิธีการหลอกสมอง การหลอกนี้เป็นการหลอกในเชิงบวก เป็นไปเพื่อการบรรลุวัตถุประสงค์บางอย่าง เป็นเทคนิคในการใช้งานสมอง ซึ่งเป็นอวัยวะส่วนสำคัญในการควบคุมชีวิตของเรา ให้ทำงานในทางสนับสนุนเป้าหมายที่เราต้องการ เนื่องจากสมองมีกลไกการทำงานที่ซับซ้อน ถึงแม้เขาจะเป็นส่วนหนึ่งในร่างกายเรา แต่เราก็อาจไม่รู้จักเขาดีพอ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นมาทำความเข้าใจสมองของคุณ โดยธรรมชาติสมองถูกออกแบบมาเพื่อการเรียนรู้ และเพื่อความอยู่รอดเป็นสำคัญ สมองมักมุ่งเน้นไปที่การหลีกเลี่ยงความเสี่ยง และการหาสิ่งที่ผิดปกติอยู่เสมอ ตัวอย่างเช่นเมื่อเราพบสถานการณ์ใหม่สมองอาจตีความว่าเป็นภัยคุกคาม แม้ว่าจะไม่มีอันตรายจริงๆ ซึ่งเป็นนกลไกที่ช่วยป้องกันตัวเองตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์ แต่ในโลกปัจจุบันกลไกนี้อาจส่งผลทำให้เราติดอยู่กับความกังวลหรือความคิดลบ กลัวความล้มเหลวหรือการถูกวิจารณ์ เช่นการเตรียมนำเสนองานในที่ประชุม ทั้งๆที่เหตุการณ์ยังไม่เกิดแต่เมื่อสมองรับรู้ถึงความเสี่ยงของการถูกตัดสิน คำวิจารณ์หรือการถูกปฏิเสธ คุณก็จะรู้สึกถึงความเครียดและกดดันได้ทันที งานศึกษาของนักประสาทวิทยาแห่งมหาวิทยาลัยนิวยอร์ก พบว่า สมองส่วนที่มีหน้าที่ประมวลผลความกลัว ความกระวนกระวายใจและอารมณ์เชิงลบ มักจะตอบสนองอย่างรวดเร็วและแรง เมื่อเจอสถานการณ์ที่สมองตีความว่าเป็นภัย และมักจดจำอารมณ์ทางลบได้ดีกว่าอารมณ์ทางบวก ดังนั้นจะเห็นว่าอารมณ์และความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับเราถูกควบคุม และสั่งการมาจากสมอง มันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วก่อนที่เราจะรู้ตัว การเข้าใจถึงกระบวนการนี้ จะช่วยให้เราตระหนักถึงการเปลี่ยนวิธีการป้อนข้อมูลแก่สมอง เพื่อที่จะได้รับการตอบสนองในแง่ดีได้ การเรียนรู้ที่จะหลอกสมองจึงเป็นเทคนิคการฝึกสมอง เพื่อที่จะพาคุณไปยังเป้าหมาย การมองเห็นโอกาสแทนที่จะมองเห็นอุปสรรค ตลอดไปถึงการจินตนาการถึงผลลัพธ์เชิงบวก และการสร้างภาพความสำเร็จขึ้นในจิตใจ ซึ่งนั่นก็คือขั้นตอนแรกที่เราจะพูดถึง การสร้างภาพความสำเร็จขึ้นในจิตใจ ถูกนำมาใช้กับวงการกีฬาอย่างยาวนาน เพราะการฝึกโดยใช้จินตนาการภาพ เป็นการก้าวข้ามข้อจำกัดต่างๆ ทั้งเรื่องเวลาสถานที่และข้อจำกัดด้านร่างกาย เราสามารถเผชิญกับเหตุการณ์อันตรายในความคิดได้ โดยไม่ต้องกลัวว่าร่างกายจะบาดเจ็บ ทั้งนี้เหล่านักกีฬาโอลิมปิกใช้วิธีนี้เพื่อสร้างบรรยากาศความคุ้นเคยก่อนลงแข่งขันจริง โดยจะจินตนาการถึงการแข่งขันประหนึ่งว่าได้ลงสนามจริงๆ จนไปถึงการได้รับชัยชนะเลยทีเดียว จากงานวิจัยที่เกี่ยวข้องพบว่า การฝึกจินตนาการถึงการออกกำลังกายสามารถเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อได้จริงถึง 13% โดยไม่ต้องขยับร่างกาย เนื่องจากการจินตนาการนี้ส่งผลถึงการรับรู้จริงในระดับเซลล์ประสาท และจะเพิ่มประสิทธิภาพให้ร่างกายเมื่อต้องลงมือปฏิบัติจริง การจินตนาการภาพจึงไม่ใช่แค่ความคิด แต่มันส่งผลต่อร่างกายจริง ๆ และยังเป็นการกระตุ้นสมองในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการลงมือทำอีกด้วย นักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกท่านหนึ่งเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า คุณสามารถทำให้ธุรกิจเติบโตได้ดีขึ้นเพียงแค่เห็นภาพเป้าหมายที่ต้องการ นั่นหมายความว่าการจินตนาการเป็นภาพไม่ได้ใช้แค่เฉพาะวงการกีฬา แต่สามารถใช้ได้กับทุกคนในทุกสถานการณ์ คุณอาจเริ่มจากการใช้เวลา 5-10 นาทีในแต่ละวัน เพื่อจินตนาการถึงเป้าหมายที่คุณต้องการบรรลุ คุณมองเห็นภาพตัวเองเมื่อถึงจุดนั้นเป็นอย่างไร โดยลงรายละเอียดให้มากที่สุด เช่นคุณจะแต่งกายอย่างไร แสดงสีหน้าหรือพูดอะไรออกมาบ้าง รู้สึกอย่างไรในขณะนั้น บรรยากาศ และเสียงรอบข้างเป็นอย่างไร เมื่อคุณได้ใช้เวลากับการสร้างภาพบ่อยๆ คุณจะค่อยๆ รู้สึกถึงประสาทสัมผัสที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งเสียงรสชาติกลิ่นและอารมณ์ ยิ่งคุณจินตนาการภาพได้ชัดเจนเท่าไหร่คุณก็ยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จได้มากขึ้นเท่านั้น คุณต้องเชื่อในเป้าหมายของคุณ และเชื่อมันมากๆ และรู้สึกว่าคุณได้มันมาครอบครองแล้ว เหตุผลก็เพราะสมองของเราไม่สามารถแยกแยะ ระหว่างจินตนาการกับความเป็นจริงได้ สังเกตจากเวลาที่คุณหลับและฝัน ในบางครั้งที่ความฝันเหมือนจริงมาก จนเรามีความรู้สึกร่วมไปด้วยในเหตุการณ์ จนเมื่อคุณตื่นขึ้นมาก็ยังสับสน และยังแยกไม่ออกระหว่างเรื่องราวในฝันกับความเป็นจริง หากคุณฝึกการจินตนาการเป็นภาพให้ได้ชัดเจนและเหมือนจริง เหมือนตอนที่คุณกำลังฝัน ราวกับว่าคุณได้รออยู่ที่ความสำเร็จเรียบร้อยแล้ว คุณลองคิดดูว่าเมื่อสมองแยกไม่ออก และเชื่อว่าคุณได้ประสบความสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อะไรจะเกิดขึ้น เมื่อสร้างภาพแห่งความสำเร็จแล้ว มันจะไม่มีประโยชน์อะไรเลย หากเราไม่เริ่มลงมือทำ ขั้นตอนต่อไป ให้คุณวางแผนและตั้งเป้าหมายเล็กๆ ตามธรรมชาติสมองชอบที่จะให้เราทำอะไรง่ายๆ รวดเร็วสบายๆ และใช้พลังงานน้อย ดังจะพบได้ในชีวิตประจำวัน เช่นการนอนเฉยๆ เล่นโทรศัพท์เพลิดเพลินกับการดูโซเชียล กินอาหารอร่อยๆ สิ่งเหล่านี้จะสร้างความสุขให้คุณ ซึ่งแตกต่างจากการลุกขึ้นไปออกกำลังกายทำความสะอาดบ้าน หรือการค้นหาวิธีแก้ปัญหาเรื่องบางเรื่อง คุณจะรู้สึกไม่ค่อยอยากทำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เกิดจากการประมวลผลของสมองว่าเป็นเรื่องยาก ใช้พลังงานเยอะและรู้สึกว่าเราจะต้องเหนื่อย สมองจึงเลือกที่จะปฏิเสธทันที ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือหลอกสมอง ให้เขายอมทำในสิ่งที่เราวางไว้ โดยการตั้งเป้าหมายให้เล็กที่สุดที่เราพอทำได้ สมองไม่ชอบอะไรที่ยาก เช่นต้องออกกำลังกายให้ได้วันละ1 ชั่วโมงทุกวัน หรือภายในวันนี้ต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ให้จบ ให้คุณลองเปลี่ยนเป็นวันนี้จะออกไปเดินเล่นสัก 2-3 นาที หรือจะลองเปิดอ่านหนังสือเล่มนี้ดูสัก 4-5 หน้า การคิดว่าจะลงมือทำอะไรเล็กๆ น้อยๆ ทำให้สมองรู้สึกว่าเป็นเรื่องง่ายๆ ไม่ได้ยากอะไร ใช้เวลาไม่นานก็เสร็จเรียบร้อย เขาจะไม่แข็งขืน อีกวิธีที่ได้ผลในการล่อลวงสมอง คือทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่กำลังจะทำนั้นสนุก เมื่อรู้สึกถึงความสนุกเขาก็อยากที่จะทำ เช่นคุณอยากจะเริ่มต้นลดน้ำหนัก และหาวิธีออกกำลังกาย แต่เมื่อคิดว่าต้องไปเดินหรือวิ่งบนลู่ให้ได้วันละ 30-40 นาทีซ้ำๆทุกวัน บางคนก็คงจะรู้สึกว่ายากและน่าเบื่อ แต่หากคุณคิดว่าลองเริ่มต้นด้วยการขยับตัวเต้นตามจังหวะเพลงที่ชอบสักวันละเพลงสองเพลง มันก็น่าสนุกดี เมื่อสมองรับรู้ถึงความสนุก เขาก็จะสั่งให้คุณเริ่มทำอย่างง่ายดาย และเมื่อคุณได้เริ่มต้นแล้ว สมองมักจะยอมให้คุณทำต่อ ในหลายต่อหลายครั้งที่การตัดสินใจทำสิ่งอะไรเล็กน้อย อาจมีผลต่อเนื่องไปเป็นการกระทำที่ยิ่งใหญ่ การออกไปเดินเพื่อยืดเส้นยืดสายอาจกลายเป็นการตัดสินใจวิ่งรอบสนาม และลงแข่งวิ่งมาราธอน การเช็ดฝุ่นเพียงเล็กน้อยที่หัวเตียง อาจต่อด้วยดูดฝุ่นมุ้งลวดอีกนิด และเริ่มรื้อโต๊ะตู้มาทำความสะอาด จนอาจบานปลายไปถึงมหกรรมการทำความสะอาดบ้านครั้งใหญ่ การเริ่มทำอะไรเล็กๆ จนเกิดเป็นกิจวัตร เช่นอ่านหนังสือวันละ 5 นาทีทุกวัน ออกกำลังกายวันละ 7 นาทีทุกวัน หรือฟังคลิปพัฒนาตัวเองวันละ 1 คลิปทุกวัน จะทำให้สมองได้รับรู้ถึงกิจวัตรเหล่านี้ มันจะสร้างนิสัยและส่งพลังให้คุณจนสามารถนำพาไปสู่เป้าหมายได้ แต่หากคุณยังลังเลและกำหนดไม่ได้ ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่ หรือเริ่มช่วงเวลาใด ก็ลองผูกพฤติกรรมใหม่นี้เข้ากับกิจวัตรที่คุณทำอยู่แล้ว เช่นหลังจากแปรงฟันในตอนเช้าให้ใช้เวลา 1 นาทีเพื่อพูดขอบคุณ และให้กำลังใจตัวเองหน้ากระจก หรือหลังจากชงกาแฟในตอนเช้าให้คุณเปิดฟังบทความสร้างแรงบันดาลใจสั้นๆ 3-4 นาที การผูกพฤติกรรมใหม่เข้ากับสิ่งที่คุณทำประจำ ช่วยให้สมองเชื่อมโยงพฤติกรรมเหล่านั้นเข้าด้วยกัน ทำให้เป็นนิสัยได้ง่ายขึ้น ดังนั้นควรใส่ใจกับการตั้งเป้าหมายเล็กๆ และเลือกสิ่งที่เราจะทำในทุกวัน เพราะทุกอย่างจะเกี่ยวข้องกับปลายทางแห่งความสำเร็จ แต่หากเมื่อใดสิ่งที่คุณต้องการเริ่มทำเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่ายาก ให้ลองใช้กฎ 5 วินาที คือให้นับถอยหลังจาก 5 4 3 2 1 แล้วลงมือทำทันที การวิจัยทางระบบประสาท ยืนยันถึงประสิทธิภาพของกฎ 5 วินาทีว่า เมื่อเรามีความคิดบางอย่าง สมองของเราจะประมวลผลความคิดนั้นอย่างรวดเร็ว การนับถอยหลัง 5 4 3 2 1 จะช่วยหยุดความลังเลของสมองและกระตุ้นการตัดสินใจ เปรียบดังเมื่อสิ้นเสียงสัญญาณนับถอยหลัง นักกีฬาจะพุ่งตัวด้วยความเร็วออกจากจุดเริ่มต้นทันที เทคนิคนี้จะผลักดันคุณจากขอบเขตของความลังเล ไปสู่การลงมือทำอย่างเด็ดขาด มันจะทำลายวัฏจักรของการผัดวันประกันพรุ่ง สมองมีพลังมหาศาล นอกจากจะช่วยให้เราสำเร็จได้แล้ว มันก็ทำให้เราล้มเหลวได้ด้วยเช่นกัน สมองของเรามักจะคิดถึงแง่ลบมากกว่าแง่บวก ซึ่งเป็นนกลไกการป้องกันตัวเอง การระแวดระวังจับสังเกตต่อสิ่งผิดปกติ การคิดหรือการพูดถึงสิ่งที่เป็นลบเช่นการล้มเลิก การคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ หรือคิดถึงแต่ข้อเสียและปัญหา คุณอาจคิดว่าแค่พูดเล่นๆคิดเล่นๆ แต่พฤติกรรมเหล่านี้ล้วนส่งผลกระทบต่อสมองทั้งสิ้น การรับความรู้สึกลบมาจะทำให้สมองประมวลผลคล้อยตาม และค่อยๆดึงพลังกลับ ส่งผลให้คุณไปถึงเป้าหมายได้ยากขึ้นหรืออาจล้มเลิกไปเลย วิธีที่จะหลอกสมองในเรื่องนี้คือการเปลี่ยนมุมมอง และตอบโต้ความคิดลบ แทนที่จะคิดว่าทำไม่ได้ ให้ถามตัวเองว่าเราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มเพื่อทำสิ่งนี้ได้ คนที่เชื่อว่าความสามารถของตัวเองพัฒนาได้ มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่เชื่อว่าความสามารถของตัวเองมีจำกัด เพราะฉะนั้นระวังความคิดลบของคุณให้ดี นอกเหนือจากความคิด สภาพแวดล้อมก็เป็นส่วนสำคัญ ในการสนับสนุนการไปถึงเป้าหมายของคุณ สมองของเรามีความอ่อนไหวต่อสิ่งรอบตัวมากกว่าที่เราคิด การสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยจะช่วยส่งเสริมความสำเร็จ และส่งเสริมประสิทธิภาพในการทำงาน เช่นการถูกห้อมล้อมรอบตัวด้วยผู้คนที่มีพลังบวก พยายามหลีกเลี่ยงคนที่มีพลังลบ และพยายามเชื่อมโยงกับคนที่จะกระตุ้นให้คุณก้าวหน้า การเพิ่มสิ่งที่สร้างแรงบันดาลใจในพื้นที่การทำงานของคุณ เช่นคำคมรูปภาพเป้าหมาย หรือสีที่ช่วยให้คุณรู้สึกสงบ มุ่งมั่นและเกิดแรงบันดาลใจ นอกจากนี้ควรเลือกแสงสว่างที่เหมาะสม เช่นแสงธรรมชาติหรือโคมไฟที่ไม่สว่างจ้าจนเกินไป ใช้เสียงเพลงเบาๆที่ช่วยสร้างสมาธิ หรือแม้แต่เลือกกลิ่นหอมอ่อนๆอย่างลาเวนเดอร์หรือโรสแมรี่ เพื่อช่วยให้สมองผ่อนคลาย และมีสมาธิมากขึ้น จากงานวิจัยพบว่าการเพิ่มพืชหรือสิ่งตกแต่งที่สร้างความสบายตาในพื้นที่ทำงาน สามารถเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ถึง 15% คุณจะเห็นว่าหากเราต้องการประสบความสำเร็จไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กๆ จนกระทั่งไปถึงเรื่องที่ยิ่งใหญ่ สิ่งที่เราต้องประคับประคองเป็นอย่างดีคือสมอง หากเราดูแลสมองให้ดีความสำเร็จก็มาหาเราโดยง่าย การเอาใจสมองอีกอย่างคือการให้รางวัล สมองชอบการได้รับรางวัล คุณลองตั้งรางวัลเล็กๆ ที่คุณจะได้รับหากคุณเสร็จสิ้นภารกิจบางอย่าง เช่นถ้าเขียนรายงานการประชุมนี้เสร็จจะได้กินไอศครีมหนึ่งถ้วย หรือเมื่อทำความสะอาดบ้านเสร็จจะได้ออกไปกินบุฟเฟ่ชาบู บางสิ่งที่เราต้องทำแต่รู้สึกว่ายากหรือขี้เกียจที่จะเริ่ม แต่เมื่อสมองรับรู้ว่าเราจะได้อะไรจากการกระทำนี้ เขาก็จะยินยอมให้เราทำโดยดี การหลอกสมองให้ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่เรื่องของการหลอกตัวเอง แต่เป็นการปรับมุมมองและพฤติกรรมให้ทำงานร่วมกับสมองอย่างชาญฉลาด ประหนึ่งการร่ายมนต์ใส่สมอง การสร้างภาพแห่งความสำเร็จขึ้นในจิตใจ เพิ่มกิจวัตรเล็กๆ ในแต่ละวัน และระมัดระวังความคิดลบของคุณ จะสร้างนิสัยและความเชื่อของความเป็นไปได้ในเป้าหมาย เมื่อคุณเริ่มนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้ คุณจะพบว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จ อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม